สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ พ่อถนอม แมน อ่ะสำหรับวันนี้ก็แอดมินจะมาตามแนวทางกับคุณพ่อถนอมนะครับก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายด้วยครับเด้อ ว่าคุณพ่อถนอม เพิ่นจะเน้นๆให้ตัวใดนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่ะมารอติดตามกันด้วยครับเด้อ มารอติดตามตัวเลขแนวทางด้วยกันนะครับ
ไปแล้ว
พ่อน้อมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อน้อมนะครับถือว่ามาตามโค้งสุดท้ายนะครับกับคุณพ่อน้อมนะครับ เพราะว่าเอาไปแล้วนะครับ
ลงไปไหม
ถือว่า เป็นโค้งสุดท้ายเดี๋ยวพอถนอมจะฟันให้ตัวใดนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ พ่อจะใช้พอเนี่ย
มาแต่เกี่ยวหญ้างัว
ครับ ถือ
เกี่ยวจากหญ้างัว
ครับ ครับ
เออ สุดเก่าท้ายรถสุดนี่ก็คือเก่าหั่นล่ะ
นี่ได้ชุดหมานเหรอ
ค่ะ
เขาคือเก่าหั่นล่ะถ้ามันเขา
ครับ ชุดเจ้าหญ้าเดี๋ยวสิหมาน
เออ สุดเกี่ยวหญ้านี่ล่ะ
จะได้ครับคือจะมาฟันฟัน
เออ
ฟันดีอยู่บ่
เว้ยฝันจังไดเมื่อคืนนี่จำบ่ได้คัก
โอ้ ครับ
คือจังคนตายนะฮะจักเป็นไผตาย
ครับ
จักมันไผบัดติ
เออจักเป็นผู้ใดหักคนตาย
ค่ะ ค่ะ
หรือเลขอยู่หรอบ่เลขตายหรอบ่จังว่า
ครับ
ของเมียขึ้นคิด คิด
เอฟ ซี มันก็โทรมาถามอยู่ว่าพ่อ
เออ โทรมาอยู่เมื่อวานนี่โทรมาทั้งชัยภูมิเหรอโทรมา
บ่ครับ ครับ
เมื่อวาน
อืม
โทรมาถามกับเว้ากันโดนเติบอยู่ดอก กับปล่อยไปตัวปล่อยนี่ล่ะ
ค่ะ ตัว
อืม
ตัวพ่อปล่อยไปนี่ล่ะ
ใด
เจตังยังบ่ได้อยู่
เออ
อ่ะปล่อยให้เจตังเนี่ย
เออ
อ่ะ ขอตัวเลขนำเนาะค่ะพ่อ เอฟ ซี เจ็ดต่างพันใด
ครับ
ครับ
บุญธรรมเอามาปากกามาจด
พ่อก็ให้
เออ
ให้ตัวใดแน่
จักชุด
ให้สองสุดคือเก่า
คือเก่าครับบ่ให้หลายโตนะพ่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะจดตัวเลข เอาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังพ่อ ตัวใดแน่
เออ สองศูนย์กับสองสี่
สองชุดแคนแคน
สองสุด โบเปลี่ยนเลขพอนั่นโบเปลี่ยน
ครับ
หากมาย่ำก็ดีคือกันนั่นล่ะมาย่
เอฟ ซีสิจำ
มาย้ำ
ำเออ
ได้เนาะครับเนาะ
ที่สิจำได้ก็ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะฝันว่าเห็นคนตายหักจักไผตาย
อืมครับ
อืมฝันเห็นคนตาย
ฝันเห็นคนตาย
ค่ะ
ของก็มาฝันเมื่อคืนนี่
ค่ะ
คือยังได้ไปงานศพเขาเจ้านี่ล่ะ จะไปงานศพเขาเจ้าอยู่
คันเห็นคนตายเรามีโชคหลวงพ่อ
มันก็ถ้าถ้าฝันจังซี่แต่เก่ามันมีโชคเด้
อืม ถ้าฝันแบบนี้โชคมันมักมา
แสดงว่า
เออเออ
ติ
เด็กพ่อถนอมปล่อยไปมันจะอยู่
มันสิอยู่แล้วเพราะว่ามันสิอยู่แล้ว
มันตายแล้ว <laughs> มันอยู่ เอา
มันสองตัวนี่ล่ะมันสิใส่ตัวใดเท่านั้น
ครับ
แต่เสี้ยนวิ่งวิ่งสองงวดนี่บ่ให้เสียเที่ยว
ครับ มั่นใจเลยพอๆวันนี้
มันใจ เกินร้อยเลยละสองนี่สองนี่มาแน่นอน
ครับ สองมาแน่นอนนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดโต้เดียวแคนๆ
อืม ครับ
บนล่างนะพอเนาะตัวนี้นะ
บนล่าง
วิ่งสองบนล่างนะครับ
ถ้าวิ่งสองก็บนล่าง
ค่ะ
กันกันมันลูก
สองโตมีสอง
มีสองศูนย์สองสองศูนย์สองสี่
สองศูนย์กับสองสี่
เน้นสองสี่
อืมครับ
วงกลมเลยสองสี่
ให้วงกลมเลย
วานสิบ่พลาดนะเลขงวดนี้
มั่นใจนะพอเนาะ
งวดนี้บ่พ่อ
มันใจพ่อมันใจร้ายเติบอยู่เลขงวดนี้มันก็ ทุกงวดพอ
มันกว่าทุกงวด
อืมแต่ก็มาฝันว่าเห็นคนตายนี่พ่อว่ามันสิเลขสิอยู่แล้วนะ
อืม
ค่ะ
อืมพ่อก็มั่นใจพ่อคือกันฝันจังซี่
ให้สองชุดแคนแคน
ให้สองชุด
ครับ อ่ะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับพอน้อมพันกับ
สองศูนย์สองสี่วิ่งสอง
มีแค่นี้เนาะพอเนาะ
ครับ เสี้ยนวิ่งเสี้ยนแรงวิ่งเลยสองหวดนี่
แต่ว่าพอมั่นใจ มั่นใจขักนะครับเนาะ
มันใจอยู่งวดนี่เลขวิ่งมันเขาก็มาหลุดงวดบางหันเท่านั้นนอเลขวิ่ง
ครับ
มันเข้ามาตลอดเลขวิ่ง
เอามีแค่นี้เนาะพอเนาะ
ครับ มีเท่านี้ละ
สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับพ่อน้อมให้วิ่งสองนะครับ อันนี้บนล่างนะพอเนาะชุดนี้เนาะอืมให้กันไว้ด้วยครับเด้อ
บนล่าง ให้กันไว้เลยบนล่างกันไว้เลย
ครับจะหมดเสียเขียวนะพอเนาะ
อืม สองนี่มันสิมาทั้งบนทั้งล่างผุนเด้สองนี่
ครับ
มันเคยมาจังซี่ ของเพิ่นลงเอาแล้วบ่ล่ะครับ
ฮะ
แต่ว่าบ่ได้ลงเพิ่นว่า ทุกงวด
ตัวเดียวโดดๆนะคะวิ่งสองนะคะท่านผู้ชม
ลืม อืม
จับคู่สองศูนย์และสองสี่งวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ ใครที่ชอบตัวเลขแนวทาง เอส ดี ไอ ดี ไลน์ไปเด้อพี่น้องค่ะนะคะ แบ่งปันแนวทางแล้วก็
ซุ่มสิเขาโทรมารู้นี่มัน
แบ่งปันวัตถุมงคลค่ะ
ซุ่มเขาเจ้าเล่นอันนี้บ่เป็น
หืม
เด่นวิ่งอยู่ครับ
กดอันนี้บ่เป็น
ไอ ดี ไลน์บ่เป็นบ่
อ๋อ
เออ เขาเจ้าเล่นไล่เล่นบ่เป็นซุ่มซุ่มเขาเจ้าโทรมาถามตรงๆเลย
อ๋อ โอ้จ้า
ครับ
นะ
พ่อ
อ่า
คนเพิ่นจะคุยกับพ่อหนอมบ่ครับ
โทรเอาโอ้ยก็จะคุยกับอันเซียนเนาะ
<laughs> อาจารย์นี่นะ
ก็อยากเว้ากับพ่อนำนั่นล่ะอยาก
ครับ
ค่ะ
ให้ไปว่านไปจังไดข้างัวพ่อว่า
ครับ
<laughs> จักโตพ่อสี่โตก็เลยบอกโอ้คือเลี้ยงหลายแต่เอาอยู่อยู่บ่บ่มีไอ้บ่พอเขาเจ้าก็ว่าอยู่
<laughs> เอฟซีชวนไปเฮือนน่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ
อืม ครับ
พ่ออายุเท่าไหร่แล้ว
เออเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบยังเลี้ยงงูเลี้ยงงัวได้สบายสบายอยู่เนาะ
เลี้ยงงัวสำบาย
เยียวยาตัวเอง
เออเกี่ยวหญ้าเสย
เจ้าหญ้าเสย
ตัวนี้ให้แค่งวดนี้ให้แค่สองตัวเนาะพ่อ
อืม ให้สองโตทุกงวดนั่นล่ะพ่อให้สองโตทุกงวด
เอาวงกลมสีแดงๆคือตัวเด่นของคุณพ่อนะครับสองสี่นะครับ
อืม
ตัวกันคือสองศูนย์
เสียนมากเลขแลนเลขวิ่งวิ่งเลยงวดนี้
ครับ
สองศูนย์สองสี่
พอพลาดด้วยพอเนาะ
บ่พลาด
วิ่งสอง
เอา
อ่า
พอน้อมกับฟันธงให้ว่าบ่พลาดนะครับ
มันมาออกอยู่ใกล้ล่ะถ้ามันมีรถอยากไปเบิ่งพุ่นเด้
ครับ
ค่ะ
มองเขาเจ้าหมุนนี่อยู่ร้อยเอ็ดบ่แม่นบ่
ครับ โอ้งวดนี้
เออ
แมนแมนไป
สัญจร
สัญจรบ่เดียวนี้
บ่
อ่า
สัญจรครับงวดนี้สัญจร
สัญจรอยู่ร้อยเอ็ดนี่แหล้วงวด
เจ้ามาลอยเอ็ดได้หวดนี่
อ่าอยู่ใกล้ๆนี่แหล้วมันสิได้
จ้า
ครับ
เสียอยู่พุ่นนำนะ
ครับ
ไปเสียอยู่ใกล้ๆให้กระดีอยู่เลย
เลขเขามัน
พ่อได้รุ่นเนาะพ่อเนาะ
เนาะ
อ่า
โดนๆเนาะไปเห็นสดๆเนาะ
โดนๆไปเห็นนี่ถ้าเลขพ่อเขาโห่เลยตึงเลยเดี๋ยว
<laughs> ครับ สองสี่เนี่ยหึมเลยบ่
เออ โอ้ เพราะว่าเขาแน่นอน
<laughs> อืม
งวดนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์งวดนี้
ครับ
งวดนี้ร้อย
อืม
อืม
เปอร์เซ็นต์ป่ะพ่อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาแน่นอนเลขพอ
ฟันธงติ
พันธงเลย มันที่เขาคู่ใดเท่านั้น
ครับ โอ้อยากไปเห็นกับ
ค่ะ
เออ
ตาได้เนาะพ่อเนาะ
เออพออยากไปเบิ่งมองออกคุณนี่เลย
มองออกอยู่ร้อยเอ็ดใกล้ๆนึง
อืม อยู่ร้อยเอ็ดใกล้ๆ
ครับ
เออ
ค่ะ
อืมให้มันโปะแน่งวดนี่
ครับ
ถ้าเขาโปะก็เอาเลยล่ะต่อเลี้ยงยาวเลยล่ะ
ครับ
เออ
ไหลเลยแม่นบ่
เออ
ไหลเลยเนาะครับในวันนี้เนาะอ่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อถนอมนะครับเดี๋ยวพ่อถนอมช่วย เอฟ ซี เบิ่งนะครับเพราะว่าหลายกล่องนะครับเอาถูกต้องแล้วพอเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
นี่นะครับเดี๋ยวให้แคปหน้าจอถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับมันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่นะครับสองศูนย์สองสี่เน้นๆวงกลมสีแดงๆสองสี่นะครับ
อ่า โค้งสุดท้าย
เป็นชุดบนล่างด้วยครับเดี๋ยวชุดบนล่างนะครับ ให้ไปกลับสองศูนย์ศูนย์สอง สองสี่สี่สองนะครับอ่ะให้แคปหน้าจอไว้นะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เป็นแนวทาง
เฮงๆรวยๆค่ะ
ครับ
ของคุณพ่อถนอมนะครับอ่ะขอบคุณหลายพ่อ
ครับ
อ่ะผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีนะพ่อเนาะ
ครับครับครับให้โชคดี
อ่ะเรียบร้อย
ได้มาปล่อยเลขแต่
เดี๋ยวเอาให้อัน
<laughs>
บุญธรรมเอามาให้พ่อถนอมอันเอ็ดนี่นะ
เอาพอเฮ็ดเดี่ยวให้เพิ่นเนี่ย
ปล่อยเลข
ฮะ
เฮ็ดเดี่ยวเพิ่นเนี่ย
พ่อเดี๋ยวจะฝากเด้อน้องสิกดใหม่
วินาทีสองโอ้ยนาทีเดียวนึง